เด็ดแม่ กูไม่เด็ดกับจู ไปเด็ดกับเตะจูแต่กูไม่ได้บากับใคร ไปเปรตกับเตะจูเองแต่กูไม่บึกเพื่อนกูเขา คือมั่แม่แกไม่ให้เด็ด
แม่เด็ดกับปล่อยใกล้ต่างหัวอยู่มันนั่นแหละ
กูไม่ใจเป็นเอา
แลกยาเมียเร็วแหละยิงหัวมา ไปแต่งตัวที่แม่เจ้าบ่าวยืนอยู่ไหนอ่ะ ไปแต่งตัวก็ได้ ไปแต่งตัวตา
ใครอะ
สู้อะไรแม่เจ้าบ่าวไปตา
อ๋อเนี่ยนู่นนุยหลวกูบ่ได้อะ ตันบาเลยว่าจะเมืองไก่มันนี่เจือไหวนู่นนุยหลวกเรา ติดเพื่อนแต่ตันแรกพอกับหลวกตะเบือข่าวข้าวกันอยู่
มึงกี่ปีแล้วนั่น
63 ตึนนะ
กู64กูอ่อนกว่ามึงปีหนึ่งนะ
กับมัน อย่างบ้าไปหน้าเลย แรงอยากกูไม่อยากอีแรง
นี่มึงอย่าเล่นที่เวลานี่มันไปแต่งตัวก็ที่แม่เจ้าบ่าวยืนอยู่ในลูกกันมาก็เดินทางแล้วลูก ไปแล้ว
บอกว่าฉันไม่ไปฉันไปกับไปแต่เติ้นนะ
แต่รู้โยกับใครอะเราไม่โยง
ฉันบริหารแผ่นดินจะโยเมืองนี้ไม่ต้องใครมายุ่งไม่ต้องใครมาต่ำเท้า ใครไปกับไปก็ไปต่ำแล้วกับไปกับผ่อนผ่อน
อ๋อกูแลกยากูจัดกับกูเตะเกี้ยยานี่ได้ตายเลย
ตลอดแรกใจโอ้ไปแล้วเรา เนี่ยก็มาแล้วคนยิ่งเราได้พวกพิษที่ฉัน ได้พวกเนี่ยครับ ยอดนะเฟร
ไอ้บ้าบ้า เลิกอยากเมีย
ยอกันกี่ปีแล้วพวกกับเราก็ไม่ดี นายเตงมานี่ก่อนเร็ว
ด้วยคราวด้วยกระหม่อมนายเถงครับตะไว้บังคมเลยครับ ม่อมแม่ปลื้อเตะตรงประกันแจ้งหรือร้องไห้
นายเตง
ครับ
เตงว่างไหมคะคืนนี้
ปะปั่นตัวครับ
ไปเตี๋ยวกับฉันต่อคำนะ เตงนะ ฉันพาเตงไปนอนโรงแรมหรูที่สุดในกรุงเทพเลย พอรุ่งเช้าป้าเต็งมากินอาหารเช้าฉันจะเลี้ยงเบรกฟาสต์
ให้ได้นั่นเลย เมียกูแรงได้เนี่ยไม่ได้
แค่ป้าเต็งไปกินเบรกฟาสต์
ให้ร้อยเบรกวันนั้น
แค่รถลงลุ่มนี่ ว่าพอเบรกแล้วมันควาด
อ๋อ บ้าจดบนกิโลรัง มั่งกินของกลาง
นะเต็งนะ แตง แตงเต็งแตงเต็งแตง แตงเต็ง เต็งแตงแตง
สัตว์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  สัตว์สัตว์
ไอ้ไรตัวนั้น น่าเต็กนะเกล้ากระหม่อมเป็นปลายหม่อมแม่เป็นเจ้านาย เกล้ากระหม่อมไม่อาจเอื้อมไปเจ้าค่ะ ตึงอาจก็ไม่รู้เอื้อมกับนี่มาจะได้ เปรตไปได้ติดร่างกูไม่จะกูช่วยกัน เกล้ากระหม่อมนายเต็งก็กราบตกความเคารพทำไมบอกกรมม่อมพอไปนะ
ลูกแรดรีจ้าวันนี้มากันพร้อมแล้ว ตั้งปูนแก้วตั้งเปียก ค่ะ และปันปลื้อแกได้ชาอยู่ละลูก พี่เปียกไม่ยอมตื่นค่ะโอ้ ใช่แล้วลายเปียกแกไม่ตื่นเลย หลับแหมน ตอบได้ด้วยอามากเลยว่าป้าจะไม่ตื่นหลับ แต่หลับกำปลอมไม่ตื่น บ้ากันแต่โอ้ เพราะหลับเปล่าวะกลับ บอกตั้งกี่คนกี่คราวแล้วว่าเวลา กูนอนอย่าเคยปลุกกู เวลากูที่นอนอย่าเคยมั่วนี่กูบอก เห็นเพราะวันนั้นวันเด็ดหรือที่ใจตักน้ำใส่โอ่ง กูหลับตื่นไม่ไหวเลย ปลุกกันหมดคนแล้วกูตื่นไม่ไหว นั่นเวลากูที่หลับแต่เวลากูที่ตื่นเด่นไม่วันเด็ดลูกกินเครื่องในม้วนแหมน ไอ้อันและจำนาน มันขึ้นไปโยบนปลายเปล่าก็ไปตึงตวงได้ปลัดดังปลึง แล้วขึ้นไปทำไมเอาขึ้นเปล่าแล้วนี่เจ้าเด้นะ พอก็เปียกขาเบอร์ละปลึงปลัดจากปลายเปล่าโครงหักทีนึง แล้วขึ้นไปทำไมว่ายอบเจ้านี่ แล้วร่วงลงมาทำไมกูปลัดให้เจ้านี่ตรงชาติ ลงตุนโครงตั้งจีติดก็เต่าดอย70แล้วเห็นลงทุนโดกโครงไม่ใจลงทุนควรตั้งใจว่าที่ให้เล่นลงในน้ำโลก แต่มันปิดคิว ร้อยหราต่างหลังอย่าผมลงบนก้องนวลโครงหักเลย ลงไปร้อยลงบนคลอก คลอกเล่นว่าก้องนวล